สวัสดีครับ สำหรับเหรียญสลึงเนื้อเงิน ในสมัยรัชกาลที่ 6 ที่จะพบเจอกันได้อยู่บ่อยๆนะครับ ก็เห็นจะเป็นปี 2462 นะครับ ซึ่งผมเคยได้นำเสนอข้อมูลของเหรียญสลึงในสมัยรัชกาลที่ 6 แบบครบชุดกันไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ในคลิปนี้ ผมก็จะได้นำเสนอข้อมูล ทางด้านราคา ที่ซื้อขายกันอยู่ในปีปัจจุบันนี้นะครับ โดย จะอ้างอิงข้อมูลนะครับจากการซื้อขาย ในเว็บไซต์ออนไลน์ ที่มีนักสะสม และพ่อค้าคนกลางนะครับ เข้ามาซื้อขายกันอยู่จริงๆมาให้ได้รับชมกันนะครับ โดยที่เห็นมีการซื้อขายกันอยู่ ล่าสุด ก็จะอยู่ในช่วงเดือน เมษายนถึง สิงหาคมที่ผ่านมานี้นะครับ ซึ่งก็จะมีคนนำมาโพสต์ขายกันไว้อยู่หลายสิบรายการเลยนะครับ ก็จะมีทั้งแบบเหรียญเดี่ยว เหรียญคู่ เหรียญเหมายกกองนะครับตั้งแต่3ถึง4เหรียญขึ้นไปนะครับ โดยที่สภาพของเหรียญนะครับ ก็จะมีสภาพที่ พอสวยผิวเดิม แบบเหรียญที่ไม่ค่อยสวยนักผิวเดิม และแบบเหรียญสวย คมชัดนะครับ ซึ่งก็จะเห็นซื้อขายกันอยู่ ในช่วงราคาประมาณ100ถึง200 บาทนะครับ โดยที่ ปีที่จะมีราคาสูงนะครับกว่าปีอื่นๆเนี่ย ก็จะเป็นปี 2468 ซึ่งเป็นปีสุดท้ายนะครับ กับ ในปี 2460 ที่มีจำนวนการผลิตน้อยกว่าปีอื่นๆนะครับ หากท่านใดนะครับ มีเหรียญรุ่นนี้ ในลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วสามารถขายได้ในราคาที่สูงกว่านี้นะครับ ผมก็ยินดีด้วยนะครับ หวังว่า เมื่อได้รับชมคลิปนี้กันแล้วนะครับ จะเป็นข้อมูล และแนวทาง สำหรับ ผู้ที่สนใจ สะสมเหรียญกษาปณ์ กันได้บ้างนะครับ ขอบคุณ สำหรับ การติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ ในคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ